นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัม
อยากได้ของดี ต้องมองมาทางพระ เข้าหาพระ อยากรู้ธรรมะ ต้องมองมาที่ตัวเราเอง อันนี้แสดงว่า ของดี มีอยู่ในตัวของเราเองแล้ว โดยธรรมชาติ ที่พระให้ไปใน พฤหัสที่แล้ว ใช้ได้ผลหรือเปล่า <laughs> ใช้ได้ผลไหม หน้าเดิมหรือเปล่าที่มาหรือหน้าใหม่ หน้าเดิมนะ ใช้ได้ผลไหมคาถาแก้จน คนเราส่วนมากจนอะไรจนเงินจนทอง จนข้าวจนของจนเพื่อนจน บุญ สุดท้ายคือจนใจ พระก็บอกวิธีแก้ไปแล้วในพุทธที่แล้ว ว่ามีเงินเขาเรียกน้อง มีเงินเขาเรียกคุณน้อง มีทองเขาเรียกคุณพี่ จนเงินนี่เขาเรียกไอ้น้อง <laughs> เรามาร่วมกันสร้างบุญก็คือสร้างทุนหนุนชีวิตที่เราจะไปใช้ใน ภพหน้าชาติหน้า ถ้าจนบุญทำไง ให้เสกคาถานี้ ทาสีพา ทาสีพาทาสีพาทามาถึงการให้ทาน ซึ่งวันนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะให้ทานคือการเสียสละ ทรัพย์ ภายนอก เสียเหงื่อเขาเรียกว่าได้พลัง เสียสตังค์ได้ทรัพย์ คือได้ทรัพย์ภายในเอาทรัพย์ภายนอกไปเปลี่ยนไปเป็นทรัพย์ภายใน เดี๋ยวเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นทรัพย์พูดง่ายๆนะ ทานคือการเสียสละสีก็คือศีละ คือการรักษา ศีลเป็นเรื่องของการรักษาเป็นเรื่องของการปฏิบัติ รับไปแล้ววันนี้ จะสวยสดงดงามเลยไม่ใช่ ศีลห้าข้อต้องเอาไปปฏิบัติก่อน ปฏิบัติยังไงศีลรับไปแล้วเอาไว้ตรงไหน นักศึกษารู้ไหม ศีลห้าข้อเอาไว้ตรงไหน ตอบพระอาจารย์ไม่ได้ วันนี้ ไม่ได้นะ <laughs> ศีลห้าข้อรับแล้วเอาไว้ตรงไหน มีที่เก็บอยู่สามที่ ที่ไหนบ้าง หนึ่ง กาย สอง วาจา สาม ใจศีลต้องเอาไว้ตรงนี้ นะ ถ้าเอาไว้ที่อื่นแล้วไม่ใช้ไม่ได้ เอาไว้ในพุงพรุ่งนี้เช้าลงคอหัน ไม่เหลือเลย ต้องเอาไว้ที่กายวาจาและใจ ปฏิบัติศีลปฏิบัติยังไงต้องรักษากายวาจาใจของตนเอง ให้ปกติให้เรียบร้อย อันนี้คือศีลจึงจะบังเกิดผล จึงจะเป็น บุญเป็นกุศล นะ เอาสุดท้ายก็คือพา เสกอันนี้เข้าไปพาพาคือภาวนา การภาวนาคือการอบรมจิตใจให้พัฒนาขึ้น ให้ดีขึ้นให้เข้มแข็งขึ้น เอาจนความดีทำยังไง จนความดี ต้องเสกคาถา สุจริตสาม ถ้าว่าในรายละเอียดนี่มันจะยาวนะ คือกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตก็คือ ทำเว้นจากการทำชั่ว เว้นจากการพูดชั่วเว้นจากการคิดชั่วเนี่ย เราเสกทุกวันทำทุกวันมันก็จะเป็นอุดมมงคลแก่ชีวิตนะสรุปง่ายๆว่ามีความรัก มีจิตสงสาร เบิกบานพอยินดีมีใจเป็นธรรม อันนี้เราจะไม่จนความดี ดีก็คือบุญนั่นแหละ บุญก็คือทุนหนุนชีวิต เอาจนปัญญาล่ะจะทำยังไง นี่นักศึกษา จนปัญญาทำยังไงให้เสกคาถา มหารอบรู้ คาถามหารอบรู้นี่มีจิสุภา จิสุภา จิคือกิตตมยปัญญา เกิดจากการคิด ดี สุสุตมยปัญญาเกิดกาดเกิดจากการได้ฟังได้ยินได้ฟัง ฟังทุกเรื่อง ฟังทุกอย่าง ฟังทุกที่นะ ภาก็คือภาวนะภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการ อบรม นะ อบรมจิตใจ ให้ มันว่างเปล่า ให้มันพร้อมที่จะรับทุกเรื่องทุกอย่าง สุดท้ายจนใจ จนใจเป็นเรื่องใหญ่ เพราะใจเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะใจเป็นใหญ่ ในกายนครนี่คือใจเป็นใหญ่ ใจเขาเป็นเจ้าของ นะ จนใจจะทำยังไง ให้เสกคาถา อะไรดี นะจนใจเนี่ย ความพอดี ในสิ่ง คือความจนใจคือคนที่ไม่รู้จักพอดีในสิ่งที่ตนมีตนได้ ก็ทำให้จนใจ จิตมันหิวกระหาย จิต มัน ใจมันแตก ใจมันเติบใจมันแตก ถ้าจิตหิวกระหาย จิต มันไม่รู้จักพอ เราจะจน จนใจ การแก้ไข พระเจ้าว่าให้ใช้สันโดษ สันโดษหมายความว่า พอใจ ในสิ่งที่เรามี ยินดีในสิ่งที่เราได้คือรู้จัก อิ่มใจรู้จักพอใจ อาสมดังบทกวีท่านกล่าวเอาไว้ว่าความไม่พอใจ จนกลายเป็นคนเห็น พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกจนทั้งในเนี่ยไม่ได้การ จงคิดอ่านแก้จน เป็นคนพอ แต่ทุกวันนี้ คนเราไม่รู้จักพอ คือพอดี พอเหมาะ พองาม ถ้าเรารู้จักพอ รู้จัก เพียงพอ ในสิ่งที่เราได้ในสิ่งที่เรามี จะเป็นเศรษฐีตลอดกาล ไม่พอใจในสิ่งที่เรามี จะเป็นเศรษฐีเงินกู้ เพราะนั้นให้รู้จักพอ สมดังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระราชทาน เรียกอะไรเศรษฐกิจพอเพียง แล้วเราจะ ดำรงชีวิต <coughs> อยู่ในสังคม อยู่ในโลกอันสดสวยนี้ได้ ถ้าใครรู้จักทำใจให้พอดี ให้พอเพียง ยินดีในสิ่งที่ตน ได้พอใจในสิ่งที่ตนมีแล้วอันนี้จะเป็น มงคลแก่ชีวิตในเบื้องต้น